สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ envi insider by ดอกเตอร์โอและผองเพื่อนนะครับวันนี้ก็ยังคงอยู่กันสองคนนะฮะดรโอครับศาสตราจารย์ดรพิสุทธิ์
อืม
เพียรมนกุลครับ
ครับ เอิร์ธ สรณัญช์ ชูฉัตรครับ
ครับผมก็เป็นพี่โอกับน้องเอิร์ธนะฮะนะพูดคุยเรื่องราวสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติและความยั่งยืนนะมาเล่าสู่กันฟัง
ครับผม <chuckles> อืม ครับ
ชวนท่านผู้ฟังมารับฟังพวกเราก่อนอาหารกลางวัน
อืม ครับ
นะเป็นการเรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อยนะฮะน้องเอิร์ธนะก็
<laughs> เรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อย
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะถึงช่วงเที่ยงนะครับทุกๆวันเสาร์ครับ
อืม
หมุนคลื่นมาถ้าอยากรับฟังรายการสด
อื้อฮือ
นะครับทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ครับทางสถานีวิทยุจุฬาครับ
อา
นะอันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งแต่ถ้าฟังวันนี้แล้วรู้สึกเอ้ยโอ้โหอยากให้เพื่อนได้ฟังบ้างจัง
ครับ อืม
วันนี้น่าสนใจ
ครับ
นะครับก็ ติดตามได้ทางไหนบ้างครับเอิร์ธฮะ
อ่ายูทูบครับ อ่า
ครับ YouTube Channel นะครับ
ยูทูบของเรา แล้วก็ Facebook Page envi insider
ครับผมครับก็เข้าไปที่ YouTube นะครับพิมพ์ envi insider นะครับก็จะเจอหน้าพวกเรา
อืม <chuckles>
<laughs> ดูย้อนหลังได้นะครับนะ
ครับ
สามปีแล้วเข้าปีที่สามแล้วนะครับที่โอต้นเอิร์ธทำรายการด้วยกันมานะครับก็
ครับ ครับผมไปดูมันก็มีคนดูอยู่เป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกันนะครับหรือกดดูกันเองหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เอาไว้อย่างนั้นก็มีคนดู
<laughs> มีคนดูครับ มีคนดู
นะครับก็เป็นเป็นองค์ประกอบนะครับของคนทำรายการ ทางด้านสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนที่ในมุมมองพี่นะพ
อืม อืม
ี่มองว่ามันมันครบ
ครับ
ครบมิติเพราะว่าก็มีมีพี่นะเป็นนักวิชาการทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับทำงานด้านวิชาการมีน้องเอิร์ธ
อือฮึ ครับ อืม ครับผม
นะทางด้านนวัตกรรม
อานวัตกรรมต่าง ๆ
ด้านนวัตกรรมนะครับเป็นนวัตกรเป็น คนที่มี creativity ออกแบบต่างๆซึ่งพี่ไม่มีเลย
ครับ
<laughs> และมีน้องต้น
<laughs> ครับ
นะพี่ต้นน้องต้นคุณากรซึ่งก็เป็นนักเขียนนักประวัติศาสตร์
อืมอืม
นะครับเป็นหนึ่งในคนที่ทำเรื่องการจัดการองค์ความรู้เบอร์ต้นๆของประเทศนี้
ครับ
หลากหลายพิพิธภัณฑ์เขาก็เป็นคนทำนะก็เป็นองค์ประกอบครับโอต้นเอิร์ธนะครับผ่านทางรายการ envi insider นะครับวันนี้ถ้าหมุนคลื่นมาแล้วรู้สึกชอบก็เรียนเชิญเป็นแฟนประจำนะครับแล้วก็แนะนำรายการ
สุดยอดเลยครับ อืม
envi insider ของเราให้กับคนที่ท่านรัก
อืม พอพี่บอกหมุนคลื่นนี่รู้เลยว่าแต่ก่อนฟังอะไร <chuckles> ฟังวิทยุ
นะครับ แหมกูว่าแล้ว
ฟังวิทยุ
กดเอานะกดนะฮะกดนะครับล็อก <laughs> เอาคลิกนะ
<laughs> เดี๋ยวนี้ก็ต้องคลิกเข้ามาเออคลิกเข้ามา
คลิกเข้ามานะครับเนี่ยฟังสดๆได้นะทางโทรศัพท์เลยนะครับ
<chuckles> ครับผม ครับผม
โอเคแหมแซวต้นงานเลย
<laughs>
โอเคครับเอิร์ธเป็นไงบ้างช่วงนี้
โอ้โฮวุ่นเหมือนเดิมครับพี่
นะ
<laughs> ก็
งานเยอะเหมือนเดิม
ก็เยอะเหมือนเดิมครับแล้วก็เข้มข้นคือเรียกว่า งานมันเริ่มกลับเข้ามาเต็มที่หลายๆคนก็
ครับ
อ่าเริ่มเริ่มเตรียมตัว
อือฮึ
สำหรับการกลับมาไม่ว่าจะเป็นภาคท่องเที่ยวบางคนก็เริ่มเตรียมกันแล้วว่าจะเที่ยวอะไรกันดีปลายปีนี้โรงแรมต้องเปิดอีกแล้วการท่องเที่ยวจะเปิดแล้วนะครับภาคบริการต่างๆก็จะเห็น
ครับ อืม
ธุรกิจเนี่ยลงทุนในเรื่องนวัตกรรมมากขึ้นคือรู้สึกเหมือนกับจะไม่ทำไม่ได้แล้วแต่ก่อนอาจจะยังมีข้อมงข้อแม้เอ๊ะไว้ก่อนก็ได้ไม่รีบปีนี้เน้นขายก่อน
ครับ ใช่ อืม
กลายเป็นเนี่ยครับขายไม่ได้มาปีหนึ่งตอนนี้ทุกคนก็เลยต้องลงทุนกัน
<laughs> ใช่
ครับผม
นะก็ฝั่งทางเอิร์ธก็งานเยอะนะครับส่วนทางส่วนทางพี่นี่ก็โหเยอะ
อืม ฮะ
เป็นเรื่องปกติเลย
ครับไม่เคยเห็นพี่งานน้อยเลยฮะ <laughs>
<laughs> โอ้สนุกมากเลยนะก็ตอนนี้นี่มีมีความท้าทายงานใหญ่ๆอยู่ประมาณสองอันนะครับอันที่หนึ่งก็
ครับ
เอ่อ เป็นงานที่ต้องทำเพื่อตอบโจทย์
ครับ
นะครับงานอาจารย์
อืม
นะครับก็โดยตำแหน่งรองคณบดีด้านยุทธศาสตร์นวัตกรรม
ครับ อืม
พ่วงคำว่าและความยั่งยืนเข้ามาด้วย
และเข้าไปด้วยนะฮะ
ตอนแรกเนี่ยสี่ปีก่อนวาระก่อนเนี่ยดูยุทธศาสตร์นวัตกรรมอย่างเดียวแต่ปัจจุบันนี้มันมีพ่วงคำว่าและความยั่งยืนด้วย
ครับอืม อืมซึ่งน่าสนใจมากเลยนะครับเป็นตำแหน่งที่
มัน
รู้สึกรู้สึกรู้สึกดี <laughs>
นะ รู้สึกดี <laughs> แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่มันทำให้ค่อนข้างท้าทายเนี่ยก็คือ
อืม
หนึ่งในมอตโต้ของคณะวิศวะจุฬาเนี่ย
ครับ
ซึ่งในตอน เราฉลองร้อยปีเนี่ยนะครับเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
อืม ครับ
สองห้าห้าหกเนี่ยนะครับเอ่อเราบอกว่า Foundation Toward Innovation
อืม
คือต่อยอดจากองค์ความรู้รากฐานที่มั่นคงเพื่อไปสร้างนวัตกรรม
ครับ อืม
แต่ว่าวันนี้เพิ่งเปลี่ยนเลย
ครับ
นะครับ
วันนี้เลย
เออวันนี้เลยเนี่ย <laughs> เร็วๆที่ผ่านมาไม่กี่วันเนี่ย
<laughs> ครับผม ครับผม
บอกว่ามอตโต้คือ Innovation Toward Sustainability
อ๋อก็เข้าพี่หมดเลยสิครับ <laughs> โอ้โฮ
โอ้ทั้งคู่เลยไง <laughs> คือแบบมันมันเลยมันเลย แต่มุมนึงเนี่ย
ครับผม
ตุ้มตามตรงก็ชอบนะ
อืม
คือชอบในที่คือชอบรู้สึกว่าเออมันเดินหน้ามาถึงจุดหนึ่งที่ที่ทุกคนในโลกอ่ะหรือแม้กระทั่งการที่เราจะต้องสอนนิสิตหรือสอน
ครับ อืม
คนรุ่นใหม่ของสังคมไทยหรือสังคมโลกอ่ะ
อืม
มันคงไม่ควรจะไปจบอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่งอ่ะมันควรต้องสอนเขาให้จบไปถึงคำว่า
ครับ
sustainability คือความยั่งยืน
อืม ครับผมผมผมเห็นหลายๆองค์กรนะครับระดับสากลเนี่ยมีตำแหน่งนี้
ครับ ครับ
Head of Innovation and Sustainability
นั่นไงลาออกไปอยู่นั่นดีไหม
มัน ว้ายไม่ได้ครับพี่ แล้วใครจะสอนเด็กรุ่นใหม่ เออ
ใช่
คือคือกลายเป็นตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งใหม่นะครับ แต่ก่อนเราอาจจะเห็นเอ่อ Head of Innovation หรือ Head of Sus
บางคนก็ จะเป็น ซีเอฟ โอ
อ่ามี
ซี ที โอ
ใช่ แต่ตอนนี้มันรวมอยู่ด้วยกันแล้ว
อ่า
เพราะว่าองค์กรเนี่ยมันต้องปรับตัวเพื่อเรื่องเข้าไปให้อยู่ให้ได้ คือไม่ใช่ว่าความยั่งยืนคือเอ้ยหุ้นราคาด
อ่าใช่
ี ไม่ใช่ว่าเข้าตลาดหลักทรัพย์และไม่ใช่ว่าส่งทอดไปสู่รุ่นหลานได้ ไม่ใช่แหละ มันไม่ใช่บริบทนั้น แต่โลกเขาทำไมต้องการคุณล่ะ
ใช่
เมื่อคุณเป็นเป็นสัตว์ที่เรียกว่าที่ทำลายโลกมากที่สุดธุรกิจคุณเนี่ยเป็นธุรกิจที่โอ้โหใช้ทรัพยากรมหาศาลทำไมโลกต้องการคุณ
อืม อืม ใช่
อ่า
ก็เลยเนี่ยแหละที่บอกว่าวิ่งตัวเป็นเกลียวเลย
ครับ
<laughs> เพราะว่าพอเปลี่ยนมอตโต้ใช่ไหมครับ การที่จะเดินไปสู่เราเรามองถึงศาสตร์ทางด้านวิศวกรรมนะ
อืม ครับ
สร้างบ้าน
อ่า
มันจะกลายเป็นเรื่องมันไม่ใช่แบบวิศวกรรมโยธาสร้างบ้านเลยเออมันจะเป็นแล้วสร้างยังไง
ครับผม อ่า
ให้มันยั่งยืน
ยั่งยืนนี่
ไฟฟ้ากำลัง
อืม
โรบอติกส์
ครับผม
เออมันมันมันไปทิศนี้ไง
ดีเลยครับ
โอ้ดีเลย
คือ
<laughs> ให้กำลังใจ
ก็จะเห็นเห็นพี่เหนื่อยแล้วผมก็สบายใจว่าประเทศชาติเราจะได้เจริญนะ
น่าไม่ไม่เราเรียกว่าจะได้เกิดความยั่งยืนนะเกิดความยั่งยืน
<laughs> อาเพราะเจริญอย่างเดียวไม่พอ ไม่พอแล้วไม่ใช่แล้ว
ถูก มันต้องมันต้องอะไรนะเติบโตสมดุลยั่งยืน
ครับผม
ถูกไหมตามนะยุทธศาสตร์ชาติที่เราคุยกันนะคือเติบโตอย่างเดียวไม่ได้นะมันต้องสมดุล
อืม ครับ อืม ครับ
นะกับให้มันยั่งยืนด้วย
ครับผม
นะครับอันนี้ก็เป็นภารกิจอันนึงที่ที่ทำค่อนข้างเยอะ
อืม อา
ส่วนอีกอันนึงเนี่ยก็เดี๋ยวว่างๆจะมาเล่าให้ฟังแล้วกัน
ครับ
นะครับคือช่วงนี้อยู่ในช่วงที่พี่ไปรับจัดหลักสูตรผู้นำระดับสูงของประเทศแล้วกัน
อืม ครับผม
นะครับที่คนมาเรียนก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นผู้นำในสังคมจริงๆแหละ
อืม
นะครับแต่ก็ให้กับทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ครับ
นะครับก็เป็นหลักสูตรที่มีแต่พี่ๆผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มาเรียน
ท่าน ท่านท่านท่านนะครับ <chuckles>
ท่านๆ นะครับก็ดอกเตอร์โอก็รับหน้าที่ไปเป็นผู้อำนวยการหลักสูตร
ครับ อืม ครับผมไดเรกเตอร์อืม
นะครับ อ๋อครับผมก็มีหลากหลายท่านอยากมาเรียนแต่เราก็รับได้ไม่เยอะเท่าที่ควร
<chuckles> ครับ เออ ผมว่า ผมว่าหลักสูตรพวกแนวนี้เป็น เป็นเรื่องใหม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเป็นหลักสูตรทั่วไปก็อาจจะเป็นด้านธุรกิจ
ครับ
หรือด้านการปกครองที่เราเห็นแต่นี่เข้าใจว่าเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อม
ครับ ครับ เป็นด้านสิ่งแวดล้อมด้านความยั่งยืนแล้วก็เรื่องของพวกธรรมาภิบาล
อืม ครับ อา
อ่าอย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวถ้ามีเวลามาเล่าให้ฟังดีกว่า
ครับ อา
นะครับแต่ประเด็นคือสิ่งหนึ่งที่อยากชวนเอิร์ธคุยวันนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
เอ่อถ้าย้อนกลับไปในช่วงประมาณสักเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเดือนกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยมีหลากหลายศูนย์วิจัยมากเอิร์ธระดับ international ระดับโลก
อืม ครับผม อืม
นะออกมาชี้
ชี้ ชี้
ชี้ <laughs> ชี้นู่นชี้นี่ค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขามักจะชอบชี้กันแล้วหนึ่งในศูนย์วิจัยที่ชี้เนี่ยอย่างศูนย์วิจัยเทเรนอหรืออะไรก็แล้วแต่หลายที่นะฮะเขามักจะชี้ว่าเจ้าโควิด
ครับผม อืม
สิบเก้า เนี่ย
อืม
มันมาผลักดันให้เกิดเทคโนโลยีอะไรบ้าง
ครับ อืม ครับผม
แต่สิ่งที่เราจะคุยกันในรายการ envi insider ก็คือ
อา
มันมาขับดันหรือผลักดันให้เกิดเทคโนโลยีด้านความยั่งยืน
อา
อะไรบ้างนะ
โอเคโอ้โฮประเด็นนี้เป็นประเด็นร้อนครับผมเพราะว่า
ฮะว่าไงน้องว่ามาเลย
เอ่อจริงๆคคำนี้มันมาจาก World Economic Forum เลยคนแรกที่ผมเห็นเขาพูดชัดเจนมากเลยคือเขาบอกว่า
ครับ ครับ อืม
เฮ้ยเศรษฐกิจวันเนี้ย
อืม
เขา คิดว่าโควิดมันเปลี่ยนแปลงหมดเขาก็ไปเรียก ซี อี โอ ระดับ top ๆมาเลยนะครับของทั้งโลกแล้วมาคุยคำหนึ่งครับพี่โอเขาใช้คำว่า
ครับ อืม
The Great Reset
อ่า The Great Reset ชอบมากเลยอ่า
อาคือการเปลี่ยนแปลงมันไม่ใช่ transformation ละมันไม่ใช่
ครับ
change ด้วย
อืม
but you need to reset now
อืม
คืออะไรที่เคยคิดว่าใช่มาทั้งหมดเนี่ยหลังจากเนี้ยโลกมันไม่ต้องการคุณอีกต่อไปแล้ว
คือถ้าเป็นแบบคอมรุ่นสมัยพี่วัยรุ่นเนี่ยมันมีปุ่ม
เออ
reset ปุ่มหนึ่งอยู่
<laughs> แล้วบูตใหม่บูตใหม่
จอ จอกูค้างกดอีปุ่มกลมๆเล็กๆกดจักเข้าไป
เอออาใช่
หรือบางคนก็มักจะคิดภาพการเอา
ปากกาแทง
ปากกาจิ้มไปจุด
<laughs> เหมือนซีดีติดอะนะพี่ <laughs> The Great Reset ใช่ครับ
<laughs> The Great Reset อันนี้ใหญ่กว่านั้นใหญ่กว่านั้นเออ
มันเขามาให้ ซี อี โอ ระดับโลกเนี่ยทบทวนตั้งแต่vision ขององค์กรเลย
ครับ
ว่าเฮ้ยเอาจริงๆหลัง post pandemic ตรงเนี้ยหลังโควิดตรงนี้เนี่ย
อืม อืม
คือธุรกิจคุณไปแบบเดิมไม่ได้ละเพราะฉะนั้น
อืมอืม
ต้องเกิดการไม่ใช่คำว่าปรับตัวนะครับแต่เป็นการเปลี่ยนกระบวนการคิดการทำธุรกิจใหม่หมดเลย
ครับ อืม
เพราะอะไรหนึ่งถ้าเราดูเนี่ยโควิดมันส่งผลให้คนเนี่ยรายได้ลดลง
อืม ใช่
อย่างเห็นได้ชัดทั่วโลกนะครับ
ใช่
คนไม่มีอันจะกินไม่ปากท้องตกงานเนี่ยเต็มไปหมดเลย
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอฝั่งของ ผู้บริโภคเนี่ยรายได้ลดลงแปลว่าเขาอาจจะไม่มีกำลังซื้อของของคุณก็ได้นะครับรายได้คุณก็ตกแน่นอนหรือสองเนี่ยคุณอาจจะทำ บางอย่างที่มันเคยต้องเป็น ใช้พื้นที่เล็กๆร่วมกัน
อืม ครับ
หลังโควิดคนก็อาจจะ ไม่อยากอยู่ตรงนั้นแล้วก็ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมีหลายๆอันเนี่ยต้องเรียกว่าตีลังกาคิดเลยทีนี้พอไอ้
อืม อืม
initiative The Great Reset มาเนี่ย เขาบอกให้ reset ไปทางไหน World Economic Forum แทงมาเลยครับ sustainability
มาตอนต้นพี่โอบอกชี้เอิร์ธบอกแทง <laughs> อ่า
แทง <laughs> ดีเดี๋ยวมีฟาดเข้าไปเลยนะครับ
อ่าแทงไปเลยไปที่ sustainability
ใช่ แล้วเขาก็เปิด initiative ขึ้นมาเยอะมากคือมันอยู่ภายใต้
ครับ
แพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Uplink นะครับ
ครับ
คือมันเป็น crowd เหมือน เหมือนคล้ายๆ crowdfunding แต่ไม่ใช่นะครับ คือทุกบริษัทเขาจะมีเขาจะมี World Economic Forum เนี่ยเขาก็ตั้ง initiative ขึ้นมาเป็น สิบ เลยเช่น
ครับ
ฟื้นฟูป่า
อืม
คือคุณจะขายน้ำก็ได้ แต่คุณฟื้นฟูป่าได้ยังไง
อืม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 
เออ คุณจะทำให้พลาสติกหมดจาก มหาสมุทรได้ยังไง คุณอาจจะทำอสังหาก็ได้แต่คุณทำเรื่องนี้ได้ยังไง
อืมอืมทำให้พลาสติกหมดได้ไงเอออ่า
เออ คือมันกลายเป็นจุดประกายสองเรื่องที่อาจจะไม่เคยมาอยู่ในธุรกิจเลย เพราะว่าอ้าวฉันก็ไม่รู้ฉันก็ผลิตของขาย
อืมอืมอืม
แต่ไม่ได้ดูต้นน้ำปลายน้ำแต่คราวนี้บอกไม่ได้ละ
อืม
พวกเธอต้องมาอยู่ในโครงการตรงนี้นะครับซึ่งเขาก็มอนิเตอร์แล้วก็
ครับอือฮึ
tracking กระบวนการของบริษัทใหญ่ๆทั่วโลกเนี่ยพร้อมๆกัน ทีนี้พอกลับมาดูเนี่ยก็กลายเป็นว่าเฮ้ย ถ้าเราคิดแบบเดิมไม่ได้แล้วนะครับ เราทำธุรกิจแบบเดิมไม่ได้แล้ว นวัตกรรมอะไรล่ะ
เออ
ที่มันจะเอามาแก้ไขหรือเปลี่ยนองค์กรของเราเนี่ยเพื่อให้อยู่รอดให้ได้เนี่ยในอีกห้าปี
อืม
เพราะแน่นอน
เพราะว่ามันทำเหมือนเดิมไม่ได้
มันทำเหมือนเดิมไม่ได้ครับ คุณคิดแบบเดิมไม่ได้หนึ่งธุรกิจคุณยังไงก็ต้องลดต้นทุน
อืม ใช่
ดังนั้นการลดต้นทุนที่ดีที่สุดไม่ใช่ไปใช้ของให้มัน
ถูกลงแย่ลงอา
ถูกลงไม่ใช่แต่คุณต้องใช้ของให้ดีขึ้น ใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้ลดลง
อืม
แต่ว่า
อืม
บริโภคไอ้ผลิตเนี่ยให้ให้ให้น้อยที่สุด
อืม
แล้วต้อง factor in เรื่อง cost เข้าไปใหม่
อืม
คือวิธีคิด cost อย่างผมชอบยกตัวอย่างนี้ครับพี่ก็คือไม้จิ้มฟัน
อืมอืม
พี่ว่าไม้จิ้มฟันมันควรราคากี่บาทกันแน่
อืมอืม
เพราะเรารู้สึกอุ้ยมันไม้อุ้ยอันเล็กๆอ่ะมัน
อืมเออ
สลึงหนึ่งมั้งหรือบาทหนึ่งสมมุติเราคิดอย่างนั้นเพราะมันแค่เศษไม้อะครับแต่จริงๆท่านมองกลับไปตั้งแต่ต้นทางโอ้โห
อาถูกใช่
ป่า ต้นไม้น้ำที่ต้องเลี้ยงดูมัน
อืมอืมจริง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 
ต้นทุนของพลังงานต้นทุนทรัพยากรคนกว่าออกมาเป็นไม้จิ้มฟันหนึ่งอาจจะไม่ใช่ ถูกนะครับอาจจะแพงมากก็ได้แต่เราไม่เคย factor in cost นี้เข้าไปเลย
ถูก
ซึ่งต่อไปเนี่ย ผมเชื่อว่ากฎหมายจะลงมาบังคับจริงๆว่าเฮ้ยคุณต้อง factor in cost ของด้านสิ่งแวดล้อมเข้าไปด้วย
อืม
ทีนี้พอ factor in cost สิ่งแวดล้อมเข้าไปปุ้งราคาปลายทางเนี่ยเปลี่ยนหมด แปลว่าเอ้ยฉันก็คงขายไม้จิ้มฟันไม่ได้ละ
อา
เออเพราะมันไม่ดีต่อโลกแล้วมันแพงเกินไป
เอออาถูกต้อง
คุณก็ต้องไปคิดนวัตกรรมถ้าคุณยังอยากแก้ไขปัญหา
เฮ้ย จะหาอะไรมาจิ้มฟันดี
ถูกต้องครับนี่แหละฮะนี่แหละ
อา อาอา
The Great Reset
อา เออเออ
คือถ้าคุณยังอยากอยู่ในตลาดแคะฟันแต่ว่าไม่ควรทำไม้แล้วคุณจะทำยังไงคุณอาจจะหานวัตกรรมเรื่องอื่น
อืม อา อืม
ที่มันยั่งยืนกว่ามาแคะฟันไหม
เพราะจริงเพราะจริงไอ้ไม้แคะฟัน่ไม้จิ้มฟันเนี่ยมันอยู่กับเรามา
อา ครับ
<chuckles> หลายร้อยปีแล้ว <laughs>
อ่าแต่พี่ไม่ factor cost ที่แท้จริงเข้าไป
ถูกต้องเพราะเราเพราะเรารู้สึกว่า มันก็แค่ชิ้นเล็กๆอะ
ใช
ก็ผลิ่ตมาไปเรื่อยๆแต่จริงๆเอิร์ธพูดไม้จิ้มฟันก็น่าสนใจนะหนึ่งในประเทศที่เป็นต้นแบบในการยกเลิกการใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ย
อ่า ครับ อืม ครับ
คือเกาหลี
อ่าใช่
อ่า
เนี่ยฮะนี่คือโลกมันจะเปลี่ยนอย่างนี้เลย
ไม่แล้วหลายคนเนี่ยคนไทยเนี่ยก็ไปซื้อ
อืม อืม
สิ่งที่เขาผลิตขึ้นมาและได้ราคามากขึ้นกว่าเดิมด้วย
ครับ
คือไม้จิ้มฟันสีเขียว
อ่า
ซึ่งทำมาจากพวก พวก bio base ต่างๆนะครับแล้วก็ไม่ได้วางอยู่บนโต๊ะอาหารแล้วเพราะวางตอนท่านกำลังจะออกจากร้าน
ครับ ใช่ใช่ อืม อืม
ไงเห็นไหม
กดเก็บตังค์ตอนจ่ายตังค์ค่อยให้นะครับ
ถูกต้อง ถูกต้องและกลายเป็นว่าเป็นของฝากไว้เอิร์ธ
เออ
พอมันออกมาปุ๊บเฮ้ยแม่งสีเขียวเว้ยอะไรวะเนี่ย
เออใช่
สร้าง story เข้าไปมันเป็นเป็นแบบนี้อันนี้คือตอบโจทย์สิ่งสิ่งที่เอิร์ธพูดมาแต่
ใช่ ใช่ครับ
pain point สำคัญเนี่ย
อืม
มันนอกเหนือมันมีอีกด้านหนึ่งไม่ใช่แค่ป่าไม้ที่ใช้นะเอิร์ธ
ครับพี่
แต่ไอเศษไม้เนี่ย
อา
มันไปส่งผลต่อ food waste หรือขยะอาหารของประเทศเกาหลี
อืม
เพราะ
อา
เขาเอาขยะเพราะเขาเอาไอ้ขยะอาหารพวกนี้ไปเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ไง
แค่ไม้จิ้มฟันอันเดียว ครับผม
เลี้ยงเลี้ยงเนื้อวัวเลี้ยงอะไรพวกนี้ไงทำปศุสัตว์และไอ้ไม้จิ้มฟันเนี่ย
อืม ครับผมอืม อืม
มันไปทิ่ม
แทงปากหมูเออ
ถูก
เขาเลิกเลย
แล้วมันเกิดติดเชื้อเกิดนู่นเกิดนี่ไงนี่นี่ไงนี่คือ
อา
the Great Reset อันนึง
โอ้โฮใช่เลยใช่เลยครับเพราะมันคิดแบบเดิมเปลี่ยนเปลี่ยนทั้ง
เออเข้าใจไหม เห็นไหม
chain นะครับเปลี่ยนทั้ง
ใช่
chain เลย
ดังนั้นเมื่อเปลี่ยนทั้งเชนปุ๊บไม่มียกเลิกการผลิตในในรูปแบบเดิมที่มาจากไม้
ครับ อืม
ไม่มีวางบริการบนโต๊ะอาหารแต่เอาไปวางตอนคุณจะออกเมื่อคุณออกเสร็จคุณไปแค่แค่แค่เสร็จข้างนอกแล้วมีที่ทิ้งรวม
ครับ ครับ อืม
ดังนั้นเมื่อมันเป็นไบโอมันก็จะ
จัดการได้
จัดการง่ายปิดลูปได้ง่ายอย่างนี้เป็นต้นนี่หนึ่งเทคโนโลยีนะที่พี่มองว่ามันก็เป็นตัวอย่างเรื่อง
อา ครับ ใช่ครับ ใช่
Great Reset
ครับแล้วแล้วพออ่ะผมก็เล่าต่อในไอ้พอ World Economic Forum มาเนี่ยเราจะเห็นไอ้ World Economic เชียร์เรื่อง climate change มาหลายปีแล้ว
ครับ
แต่ปีนี้เขาไม่ได้พูดเรื่อง climate change เขาชวนทุกคน
อืม
reset เฉย
อืม
เพราะว่าไม่ต้องมาพูดละ climate change คุณ reset ไปเลยครับเปลี่ยนเลยให้ธุรกิจคุณช่วยโลกเดี๋ยวนี้ อย่าคิดแต่ทำและเอากลับบ้านคุณต้องทำแล้วมีผลตอบรับออกมาที่ดีต่อโลก
อืม อืมอืม
ในหลายๆ initiative มีเยอะมากครับไปอ่านที่จะเพลินมาก เราเองยังอยากส่งเข้าไปเลยนะฮะเออมีเพื่อนผมคนหนึ่งก็ส่งเข้าไปแล้วก็อยู่ใน list ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการ protect เรื่อง biodiversity
ครับ
ความหลากหลายทางชีวภาพเขาเป็นบริษัททำคริปโต
น่าเห็นไหม อืม
เป็นบริษัทแบบบล็อกเชนเลย แต่บอกเขาจะช่วยเรื่องรักษาสัตว์ป่า
น่าเห็นไหม
โอ้โห คือมันเริ่มมีธุรกิจที่ทำเพื่อตรงนี้ครับ
เออ
เยอะขึ้นโดยใช้นวัตกรรมด้วยนะ ก็คือง่ายๆเลยก็คือเขาเอาสัตว์ที่ใกล้สงวนเออสูญพันธุ์นะครับสัตว์สงวนพวกนี้
ครับ ครับ
ขึ้นมาเป็นเป็นสกุลเงินดิจิตอล
อือหือ
เสร็จแล้วพอมีคนซื้อ
ครับ
สกุลเงินดิจิตอลอันนี้ สมมติซื้อไปเท่านี้บาทเงินเนี่ยครับ ถูกกระจายลงไปเพื่อ protect สัตว์ป่าทั่วโลก
อ่า
กลายเป็นเอาเฮ้ยซื้อบิตคอยน์โลกก็ดีขึ้นได้ เออ
เออเข้าท่าเว้ย
<laughs> มีเนี่ยก็อยู่ใน World Economic Forum นะครับ เป็นคนไทย
ครับ
อืม เก่งมาก
นี่ต้องต้องบอกเอิร์ธว่าถ้าถ้าเอิร์ธมีลิงก์นะครับหรือมีตัว reference ตัวนี้ยังไงฝากเอามาแชร์อยู่ใน
ครับผม ได้ ครับ
Facebook Page เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องของเราหน่อย
ครับ ได้
นะเดี๋ยวส่งมาแล้วก็หรือแม้กระทั่งยังไงถ้าเข้ามาดูใน YouTube Channel ของเรานะครับเดี๋ยวเราเอาจะ
อืม
เติม
ได้เลยก็เดี๋ยวเดี๋ยวส่งไว้ให้นะครับก็
นะ reference ในส่วนนี้ นะ
ทุกภาคธุรกิจก็จะถูกบังคับให้ให้ปรับอย่างที่อย่างที่เรียกว่าหนีไม่ได้ละกันเพราะว่า
อืมครับ
หลายๆอย่างเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า พอ innovation เข้ามาเนี่ยจริงๆบางอย่างมันก็ช่วยเรื่องต้นทุนให้มันดีขึ้นนะคือเราไม่เคยมองมันว่าแบบเฮ้ยมันมันทำได้ดีกว่านี้แล้วก็อยู่บน
อืม อ่ะถูกถูกถูก
norm เดิมๆใช่ไหมครับ นี่ไม่ว่าจะการเอาโรบง robot เข้ามาการเอา
โดรน
ต่างๆเข้ามามันช่วยได้เยอะมากและลดต้นทุนมหาศาลนี่ตอนนี้ผมเล่าสนุกสนุกอย่าง
อืม อืม ครับ
เนี่ยผมก็นั่งคิดเรื่องขนส่งนะเนาะเพราะเป็นคนแบบชอบคิดเรื่องขนส่งมากแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะ
อืมอืมอืม อืม
ทำไมเราต้องเอารถเนี่ยขับเข้าไปในภูขงภูเขาเพื่อไปส่งปุ๋ย
อืม
ให้กับหมู่บ้าน
อืม
แล้วเป็นอาจจะเป็นปุ๋ยเคมีด้วยสักอย่างหนึ่งผมจะลองเลยเอาโดรนบินเข้าไปเลยป้าบ
อ่า อ่า
ก็บินไปทั้งวัน <coughs> บินไปบินกลับไม่ต้องเอารถเข้าไปทำลายป่าแล้วปรากฏถ้าเกิดเทคโนโลยีอย่างนี้มันเกิดขึ้นมาแปลว่าอะไรไอ้บริษัทขนส่งก็ตายเลยเพราะคุณไม่
อืม
reset ตัวเองไงฮะ
เพราะคุณไม่ยอม Great Reset
คุณไม่ reset ตัวเองคุณยังทำแบบเดิมๆแต่วันหนึ่งมันจะมีเทคโนโลยีที่อย่างเงี้ยครับมันเกิดขึ้นหลังจากโควิดเพราะอะไรเพราะว่า
อืมอืมอืม
ธุรกิจเดิมทำไม่ได้แล้ว
อืม
ไม่ไหวแล้วต้นทุนมันแพงเกินไป
อืม อืมอืม
มันเลยต้องเกิดธุรกิจที่ต้นทุนถูกกว่าโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามามากขึ้น
เพราะจริงมุมมุมที่เอิร์ธพูดมาเนี่ยนะจริงๆพี่ว่าน่าสนใจเพราะว่า
อืม
เอ่อการขนส่ง
ครับ
ประเด็นอุตสาหกรรมคนที่ทำธุรกิจเรื่องเรื่องปุ๋ยหรือเรื่องสารเคมีเนี่ย
อืม อืม ครับ
จริงๆอาจจะต้องอาจจะต้องได้รับผลกระทบบางอย่างแหละ
<chuckles> ครับ
นะเรื่องเรื่องของคำว่า Great Reset อันนี้พูดตามตรง
อืม ต่อไป
อืม
สมมุติภาษีมันขึ้นขึ้นมาปึ้งตายหงายเก๋งเลยคือคุณยังใช้ปุ๋ยเคมี
ครับ อืม
แบบนั้นแบบนี้เนี่ยภาษีมันจะปรับ
อืม
จนแบบว่าเพราะมันไม่ดีต่อโลกไง
อืม
อาเพราะฉะนั้นกลไกเรื่องภาษีเนี่ยมาที่ไหนเสร็จที่นั่นแหละครับ <chuckles> มันอยู่กันไม่ได้จริง
อืม แต่จริงๆมุมมุมนี้น่าคิดแทนเขาเหมือนกันนะว่าอ่าสมมติสมมติพี่เป็นเจ้าของที่ทำธุรกิจ
ๆครับผม อืม ครับ
นะในในเรื่องของ
อืม
สารเคมีทางการเกษตรนะพูดงี้แล้วกันเอ
อาๆ
อเอ้ย
ขายฟอสฟอรัสอาผมขายฟอสฟอรัสอา
มันมัน เออพี่ขายฟอสฟอรัสไนโตรเจนอะไรบางอย่างเนี่ย
ครับผม
เออเราทำอะไรได้
ครับผม
อ่าเราทำอะไรได้หรือแม้กระทั่งถ้าอาจจะไปคิดในมุมถ้าเป็นมิติ Great Reset นะครับถ้าอาจจะไปคิดอีกอีกด้านหนึ่งก็ได้นะครับว่าเออถึงแม้เราทำเรื่องเรื่องปุ๋ยเรื่องสารเคมีทางการเกษตรนี่แหละแต่เราอยากจะไปช่วย
อืม ครับ อืม
reset โลกในเรื่องของ
อืม
พื้นที่ป่าไม้
ครับ
ทำให้ความมั่นคงทางด้านอาหาร
อืม
หรือ มิติเรื่องการท่องเที่ยวของประเทศบางอย่างดีขึ้นเนี่ย
ใช่
ท่านอาจจะต้องหาว่าสิ่งที่เราทำอันเนี้ยแต่คุณค่า
อืม
ที่ธุรกิจเราทำแล้วจะไปส่งต่อเนี่ย
ครับ
มันไปถึงไหนได้บ้าง
ใช่ก็มันก็จะมีแนวความคิดถ้าสมัยก่อนเราคงพูดเหมือน ซี เอส อาร์ แบบเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้มันมันมันก็ไม่ค่อย
ครับ
success อย่างที่ทุกคนรู้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีหลายๆองค์กรเนี่ยเริ่มไปสร้าง
ใช่
value ใหม่ๆเหมือนหรือว่า ซี เอส วี ที่เราใช้กันคำพวก
ครับ Corporate Share Value
จะเริ่มไปแชร์ value กับชุมชนกับสิ่งแวดล้อมคือฉันอาจจะขายฟอสฟอรัสก็จริงแต่อาจจะไม่ไปขาย
อืม
กับปุ๋ยแล้วอาจจะไปอยู่ที่อื่นไปขายโรงงานสีไม่รู้ว่ามันไปอะไรได้ไหมที่มันไม่แย่เสร็จแล้วเนี่ยขยายธุรกิจครับเพื่อสร้างผลตอบแทนกับ
ครับ อืม ครับ ครับ
share value กับชุมชนให้ได้เช่นสมมุติผมเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นและอาจจะ
อืม
upskill หรือ reskill คนงานรายได้ก็สูงขึ้น
อืม อืม
เอามีการจ้างงานมากยิ่งขึ้นนะครับแต่อาจจะไม่จำเป็นต้องมาผลิตฟอสฟอรัสเฮ้ยอยู่ไป
อืม
protect ป่าหน่อยดิเนี่ยใกล้ๆ
อืม
เอออยู่ไปดูแลเรื่องการศึกษาซิไปทำอะไรอย่างนี้
อืม
เพื่อให้โลกอยู่ได้ อี วาย นะครับบริษัท audit ชื่อดังระดับโลกนะครับ
ครับ
CEO Vision เปลี่ยนเลยก็คือ Recovery for All
อืม
แต่ก่อน อี วาย มีหน้าที่มา audit ถูกไหมฮะหรือเป็นปรึกษาทำการก็คือเป็น
ถูกต้องถูกต้อง
passive mode รอมาตรวจบัญชี
มาส่งมาตรวจบัญชี
เขาบอกว่าถ้าเกิดเรารอแต่ตรวจบัญชีเนี่ยไอ้บริษัทลูกค้าเราแม่งเจ๊งไปแล้วแต่
อืม
อี วาย ก็เลยปรับเลยครับนี่คือปรับทั้ง vision และกระบวนการก็คือฉันจะเข้าไปช่วยเธอให้เธอไม่เจ๊งอ่าจากแค่รอตรวจแล้วก็บอกขาดทุนเป็น
อืม
passive ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ตรวจแล้วก็ <coughs> เขียนมาเอ่อ materialize
เออ
ประเด็นนี้คุณต้องกังวลนะถ้าถ้ามองลักษณะแค่นั้นเนี่ย
เออ ครับ
มันก็จะจะตอบโจทย์นะคงแค่ในเชิงของด้าน financial
ใช่
ถูกไหมแต่ว่าโลกในยุคปัจจุบันมัน
อืม ครับ
มันต้องพูดเรื่อง อี เอส จี อะตัว E ตัว
ใช่
S แล้วก็ตัว G ไปพร้อมกันนะหลายท่านอาจจะฟังว่า
ครับ ครับ อืม
อี เอส จี ยังไง E ก็คือ N
<laughs> มีตัวย่อมาอีกแล้ว
E ก็คือ environment นะครับ
ครับ
S ก็คือ social ในขณะที่ตัว
อืม
G ก็คือ governance หรือธรรมาภิบาลนั่นก็คือมองเฉพาะด้าน
อืม
finance บางอย่างที่บอกเอ้ยคุณเข้ามาตรวจตรงนี้มันอย่างนี้
อืม
ถ้าถ้ามองมิตินั้นมิติเดียวเนี่ยอาจจะมีปัญหา
ครับ
อาจจะโดน reset
ครับ
ถ้าไม่กดปุ่ม reset เอง
อา
ถูกไหมอ่าดังนั้นมันอาจจะกลายเป็น F E S G
อื
ที่คุณต้องคิด
มอืมให้มันสมดุลของทุกบริบทจริงๆ
ใช่
ครับ
มันมันมันต้องคิดสี่มิติเนี้ยไปพร้อมกัน
ครับอื
ถูกไหมเออมันมันถึงจะเป็น
ม
recovery
อา
นะครับ หรือมันจะตอบโจทย์ตัวตัวตัว reset ตัวนี้จริงๆ
จริงครับ
ต้องต้องต้องบอกว่าชวนชวนท่านคิดนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราคุยกันเนี่ยเราไม่เราไม่ได้อยู่ในวงการ
อืม อืม
นะอย่างเรื่องปุ๋ยสารเคมีการเกษตร บางทีเราคิดไม่ออกนะแต่ถ้าท่านอยู่ในวงการและท่านอาจจะมีที่ปรึกษา
อืม ครับ อืม
มียิ่งธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยที่ปรึกษาเยอะแยะ
ครับ เต็มไปหมด
โอ้โหแล้วบางทีมีผู้ตรวจสอบบัญชี
<laughs> อา
มีบริษัทนะที่ปรึกษา consultant ระดับโลก
อืม
ท่านลองชวนเขาคุยแล้วเขาคิดดูว่านอกจากให้เขาคิด
อืม
F อย่างเดียวเนี่ย E S และ G เนี่ย
อืม
เขาแชร์อะไรกับท่านได้บ้าง
ครับอา
อ่าถูกไหมมันอาจจะเกิดการพลิกมุมว่าเฮ้ยสารเคมีทางการเกษตรมันก็เป็นไปลิงก์อะไรกับบิตคอยน์ได้หรือเปล่า
อามันก็ต้องต่อยอดในมุมที่คุณเองก็ไม่เคยต่อมาก่อนอา
เออบางทีเราคิดไม่ออกเหมือนกันนะแต่มุมพวกนี้มันจะเกิดขึ้นเนี่ยครับ
ใช่ครับ
ตามตรงนะฮะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับเกิดขึ้นจากจิตลึกๆของเราจิตใจของพวกเราทุกคน
อืม ครับ
นะครับที่อยากจะทำโลกนี้ให้มันดีขึ้นให้มันยั่งยืน
อืม
นะนะพี่เป็นคนหนึ่งนะนะผมเป็นคนหนึ่งที่ที่ค่อนข้างเชื่อนะครับทุกท่านนะว่าถ้าเราคิดว่าเราจะทำดีแล้วเราเราลงมือทำอ่ะ
อืม อืม
อย่างน้อยเนี่ยมันก็ได้ก้าวไปแล้วก้าวหนึ่ง
ครับ
นะแต่มันจะก้าวช้าก้าวเร็วสำเร็จไม่สำเร็จอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่างน้อยก็ได้ก้าวเนอะเอิญนะ
อืม มันมี impact เกิดขึ้นมาแล้ว
มันมี Impact
ใช่ครับคือคำว่า success มันไม่มีแล้วพี่
และโดย
มันมีแต่ว่ามี
นะ
impact หรือเปล่า <chuckles>
ใช่และคนที่จะสร้าง Impact นี้หรือผลกระทบนี้ได้ดีที่สุดนะครับคือผู้นำองค์กรนะฮะ
อืม อืม
คือเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
ในในองค์กร
ครับ
ซี อี โอ บอร์ดบริหารคณะกรรมการหรือหัวหน้า
ครับผม
ถ้าหัวหน้าถ้าเป็นหัวหน้ามีลูกน้องอยู่สิบคน
อืม
ท่านลุกขึ้นมาบอกเฮ้ยทำสิ่งนี้กันหน่อยวะยั่งยืน
อืมอืม
มาคิด F E S G กันเนี่ย
อืม
เชื่อครับอีกเก้าคนที่เหลือเนี่ยสิบคนเนี่ยเขาตามท่านอยู่แล้วแหละ
อืม ครับ
แต่อยู่ที่ท่านท่านจะเริ่มหรือเปล่านะครับเอาละครับทุกท่านครับวันนี้ดรโอและน้องเอิร์ธ
อืม ครับ
นะขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับก็อย่าลืมนะกลับมาพบกันใหม่วันเสาร์หน้าวันนี้เราสองคนสวัสดีครับ
อืม